รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่สอง หนึ่ง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนายสัญญาสนทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปอพาน โรงเรียนบ้านปอพาน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบแปด คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน การปฏิบัติงานในหน้าที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนกลยุทธ์ โดยมีวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบายที่เป็นปัจจุบัน จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพภายใน และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีระบบและดำเนินการตามระเบียบ งบประมาณ การเงินการคลังภาครัฐ ถูกต้องตามกฎหมาย มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และเป็นปัจจุบัน มีการกำหนดมาตรฐานภาระงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้จัดการอาคารสถานที่ใช้ประโยชน์สูงสุดเหมาะกับบริบทของโรงเรียนเพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม พัฒนาหลักสูตรและประยุกต์ใช้หลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการและจำเป็นของโรงเรียน ออกแบบการเรียนรู้ มีหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกัน เน้นกิจกรรมการเรียนรู้แบบปฏิบัติ มีสื่อนวัตกรรมที่เหมาะสมกับเนื้อหาสาระการเรียนรู้ โดยนำไปปฏิบัติสอนจริงในรูปแบบ Active Learning มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนบ้านปอพาน ยังเป็นโรงเรียนเครือข่ายเด็กไทยฟันดี ได้รับโล่รางวัลระดับประเทศในระดับทอง ง ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีแผนพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะให้เหมาะกับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาที่ดี และส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง หก งานด้านอื่นๆ ดำเนินการตามนโยบายของรัฐ กระทรวง และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนสปททั้ง สิบ หัวข้อ และงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย
ทุกทีเวลาจะไปไหน ทุกทีไม่มีใครข้างๆกาย